สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นเหนือไปทำน้ำพริกอ่องกันค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวเหนือแต๊ๆเลยเจ้า ก็จะมีความเผ็ดอมเปรี้ยวอมหวานของมะเขือเทศนะคะ ไปลุยกันเลยจ้า มาเริ่มจากการหั่นของสดเลยค่ะ มะเขือเทศสีดาประมาณ 20 ลูก แตงกวาไว้เป็นเครื่องเคียงนะคะ จากนั้นมาเตรียมส่วนของน้ำพริกกันค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา กระเทียม 1 ช้อนโต๊ะ รากผักชี 1 ช้อน พริกขี้หนูแห้ง 1 ช้อน วันนี้จะใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ จะได้มีความเผ็ดแซ่บค่ะ โขลกรวมกันได้เลยจ้า พอได้ประมาณนี้ใส่หอมแดง 2 ช้อนค่ะ พริกชี้ฟ้าแห้งประมาณ 5-6 เม็ด เพื่อนๆต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เวลาโขลกจะละเอียดได้เร็วขึ้นค่ะ ใส่กะปิ 1 ช้อน ตามด้วยถั่วเน่าแผ่นที่ย่างไฟแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่มีถั่วเน่าแผ่น เพื่อนๆสามารถใช้เต้าเจี้ยวแทนได้นะคะ โอเคเลยละเอียดประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกระทะให้ร้อนแล้วผัดน้ำพริกกันก่อนค่ะ พอน้ำพริกหอมได้ที่แล้วใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ หมูสับจะใช้เป็นหมูติดมัน 300 กรัมนะคะ ผัดพอให้หมูสุก แล้วใส่มะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ช่วงระหว่างผัดเราจะใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยนะคะ แต่พอมะเขือเทศสุกเขาจะมีน้ำออกมาจากมะเขือเทศ จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าชอบแบบขลุกขลิกอะค่ะ แบบนี้สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกัน รสชาติกลมกล่อมพอดิบพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ไปเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยจ้า น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มกับน้ำพริกอ่อง ฟินสุดๆ เลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อาหารเหนือแต๊ๆ กับจาวเหนือแต๊ๆ อย่าลืมกดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สำหรับสูตรเพื่อนๆ สามารถดูได้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ไปทำแล้วเป็นยังไง พิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ